ไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC นะต่อไปก็เป็นการจับฉากนะจับฉากแนวด้านข้างให้มันได้ระดับนะครับผม ยังไม่ได้ระดับนะเอียงอยู่เสาเอียงอยู่นะครับผม เลนบายผมไม่มีนะมีเลนไกลๆแบบนี้แหละนะครับผม เฮ้ย บ่าวไทใส่ โอ้โหนี่นะ
เกียร์ก่อนบอกรู้ไง
นี่แหละ
เกียร์ก่อนเนาะ
เออ เกียร์แล้วก็
สวัสดีครับทุกท่านนะ เราก็ยกโครงนะ เตรียมมุงหลังคาในส่วนของห้องครัวห้องน้ำนะ
เกียร์มาหมู เกียร์เดียว
เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมันเสามันไม่ได้ระดับเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวต้องเจียร์ออกแล้วก็เตะเสาให้มันได้ระดับนะ
ไม่ฉาก
ก็เอาตัวไหนเสาไหนก่อน
อันนี้ก่อน
เสานี้ก่อนบอก
เดี๋ยววัดไปเลย
โอเคเดี๋ยวเอาสายไฟ เตรียมเจียร์
อันนี้หาอะไรมาล็อกเลยเนาะ หาอะไรมาล็อกดีกว่า
ล็อกยังไง
ล็อกขาล่างมันนะ เนาะ
ขาล่างนะบอก
เออ
ขาล่างน่าจะไม่มีใครเตะหรอก
เอาเจียร์
เดี๋ยว
แล้วเจียร์ให้มันได้ฉาก
ขึ้นไปเจียร์นะท่านผู้ชม
เจียร์ให้จุดเยอะ ให้มันได้ตัวบ้าน
เดี๋ยวไงเดี๋ยวนั่งร้านมาก่อนไป นั่งร้านมาก่อน
เฮ้ย
ไม่รู้อะไร
เข้าใน
เชือกหรือเปล่า
เริ่มเลย ไม่โดน ยกเลย เดี๋ยว เดี๋ยวสองจุด
เอาลูกหมูมา ผีบ่าว ข็งแรงแล้วนี่
เอา เดี๋ยวเอาไป ข้าง ใช่ป่ะ
เอาเลย
เดี๋ยวยกก่อน
ยก เดี๋ยวรอพี่บ่าวมาวัดดูระดับ
อ๋อผมมียกเอ๋ ลองทำไปก่อนเลยฮะ
แล้วลองเอาระดับย่อมาจับดูฝั่งนี้ก่อนนะ ถ้าโยกแล้วโยกเฉยๆไม่ได้
เอา จับแล้ว
ลองมาลองดูสิ
ได้เลย
ระวังมันหล่นใส่หัวนะ
เออยิงด้วย
เดี๋ยวก็ยกให้เอา
ยกได้ได้ ต่อไปใหญ่ส่วนเรื่องดันช่วย หาดันคนช่วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
เอา ได้แล้วละมั้ง
เอ๊ะ ได้ไม่พอ ได้ไม่พอ
นี่เขาโยกจับให้แล้วนี่
ฮะ
นี่
ได้ระดับอ่ะได้ไหมอีก อีกนิดนึงอีกนิดได้ป่ะเอาป่ะ
นี่
อีกอีกอีกนึงอีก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  อีก อีก ยกเลยขึ้นเลยอ่ะเลย อ่ะเชื่อเนาะไปยังเยอะเลย
ฮะ ยังไง
เอ๊ะเอ๊ะ
ลองดูดิมันไปไกลแล้วบอก
อย่าอยู่ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเลย
ได้บอก
เดี๋ยวเลย เอาไปเดี๋ยวเชือกไปเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยว
แตกๆไว้ก่อนบอก
เออ มาตัว มานี่
ฮะ
เอ๊ะ มายืดออกไปนี่ตรงกลาง
กลางบอก
เออ
ตามหมาเข้าเลย
หนักตรงกลางหนักกว่าเพื่อน กลางเกียร์หนักเพื่อน อีกก็ได้
เสากลางนะท่านผู้ชม นี่คือจับระดับเสาความเอียงความอะไรนะ
ให้สายตาสายตาสายตาเลยเนาะ เจียร์ดูให้เลยเนี่ย
ยังไง
<coughs> นะ
ตัวกลาง
เดี๋ยวเจียร์เลย
ฮะ
เจียร์เหมือนเดิม
เกียร์ออกใช่ไหม
เออ
ตามหมาเข้าไว้เลย
เดี๋ยวเขายกทีเดียวไปทีเดียวเลย เจียวเลย
นะยกหนึ่งร้านดีไหม
เอาไป ทีเดียว <coughs> เออทีนะเดี๋ยว ก็จะ เริ่มได้ ระดับแล้วเสาแรกนะครับผม เดี๋ยวเสาที่สองเสาที่สาม เจียว เออเอา เดี๋ยวนี้ดูสายตานี่ อย่างสวยอย่างสวย อย่างสวย โอ้ นั่นเลย
ไหนอะ
เหรอ
แม่ไปธุระก่อนนะแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่มา
ไม่เลย
เดี๋ยวจับดีๆแล้วทีนี้
ยกยกยก ไอ้เจอเหรอ เจอ
อ่าฮะกลาง
กลางไง กระลกกระลก
จะเตะอะไรจะได้เสาตรงแค่ไหน เอาบ่
เดี๋ยวลง เอ้ยยูอยู่นั่นแหละกดกดกด กดกดเลยกดเลยกดเลย เอาลงเลยเจ้า
ยังไงดิวัดนี่กันนะ
เยอะเยอะโอเค นี่อะไรเนี่ย มือจับมือ มาแล้วเนี่ย ดังแล้วเนี่ยดังในคอ
เรือ
โอเคเฮียยังเนาะเดี๋ยวเนาะ ดูแลดูแล
เอาเด้
เออเอา ปึ๊บ ปึ๊บยิงต่อกันเดี๋ยวเอาเลย
เป็นไงสายตาดีเนาะ
เดี๋ยวโยกไปนู่นจบ เจียว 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 ยัง
เชื่อมเลยบอก
ฮะ อาจารย์มันตรงอ่ะ เดี๋ยวได้
เอาไงต่อ
ตรงฝั่งนู้นเลย ตรงนู้นอีก เจียวอีกนู่น เจียวอีก อ่ะ อีกทีนะ เดี๋ยวเริ่มได้ฉากนะ ตรงดิ่งเลยนะ FC เหลือเสาสุดท้าย
ขยับเข้ามา
เฮ้ย ตัน ติขาตัน เออ ติขามาได้ป่ะ ติขามา ไปเปล่า ติขา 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 ติขาอีก ติขาอีก อีกนิดนึง เร่งๆ หน่อย เร่งอีกนิดนึง เจียว เฮ้ย มา ตัวนี้ คนนี้ นี่ก็ได้นี่หว่าเนาะ เจียวเลยนี่ อ่ะ ยกไปนะ ยกไปหาเชือกมันนี่ ครับ รอ สวัสดีครับ